ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้กับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง14อาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับนี่คืองวดวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่23เมษายน68ลาวพัฒนาออก508 112ครับเลขล่างก็ออก81เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้องสังเกต12เนาะพี่น้องเนาะแต้มหน่อยมา12 18 81ครับเด่น8ก็มา8เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวร่องหากับ7บ่มาตัวเด่นก็ยัง โศกมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกนะครับ14อาจารย์ดังพี่น้อง ครับพ่อแต้มเริ่มได้พี่น้องเนาะพ่อสวัสดิ์ได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อสวัสดิ์เพิ่นให้มานี่เด่นบนล่างพี่น้อง014เน้น1กับ4พ่อแต้มก็จะเบิดนี่นะพี่น้อง014เนาะครับเนาะ ครับ0 1 4นะครับ ครับเน้น1 9 1 7 1 9 4 7 4 8ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมบนล่างวิ่งโลด3กับ4เน้นที่3พี่น้อง3กับ4ครับ ครับพ่อช่างคมมาเน้นใน38 39ได้พี่น้องเด้อ เอามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมโอ้กันเบิ้ลได้พี่น้องเด้อ3344นำ นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง ครับพ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งโลด5กับ0นะพี่น้อง5กับ0 0 5นะครับ ครับเลขบ่หลายหางพี่น้อง58 57 08 07พี่น้อง เน้น58 57 08ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองนะพี่น้องเด้อพ่อฉลองเลขวิ่งนี่บ่หลุดได้พี่น้อง แต่ว่าเลขจับคู่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมา ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ3เน้นที่0พี่น้อง0กับ3ครับ ครับเน้น07 37 38ได้พี่น้องเด้อ เอาคอยเข่าเนาะพี่น้องเนาะปังปัง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง8กับ9ครับ ครับเน้น83 84 93 94ได้พี่น้องเด้อ มักจอบไปกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลด2กับ3นะครับ2กับ3 2 3นะครับ ครับเลขบัวลายหางพี่น้อง4หาง26 25 36 35เน้น25 35เนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาก็18เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งลูด8ตัวเดียวพี่น้อง8ตัวเดียว ครับ ครับ80 84 28พี่น้องเนาะเลข3หางนะพี่น้อง เอามักตัวเล็กชอบตัวเล็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชน ปู่คำชนงวดที่ผ่านมากับ81เข้าตรงๆเนาะพี่น้อง ครับงวดนี้ปู่เอมาบนล่างวิ่งรูด5กับ2นะครับ5กับ2 5 2นะครับ ครับ52 53 26 23เนาะพี่น้องเนาะเน้น4 3หางนะพี่น้อง คอยเข้าตรงๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะคอยปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ครับปู่07งวดที่ผ่านมากอะ บนเข่าอยู่ตัวพี่น้องโอ้งวดก่อนเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ปู่ไว้มาบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้องเน้นที่8 8กับ9 8 9นะครับ ครับ82 83 84ได้พี่น้องเด้อ เอา92 93 94 02 03 04ครับมักตัวเล็กก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง4กับ5 4 5นะครับ ครับก็มี48 40 49ได้พี่น้องเด้อตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับ81เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่5พี่น้อง5กับ6เน้นที่5 5 6นะครับ 51 52 61 62ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับตัวกันกระนำเบิ้งนำนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนได้พี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด2กับ0พี่น้อง2กับ0 0 2นะครับ เอา50 14 52 72ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อกันเบิ้ล0011นำนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด4กับ5ได้พี่น้องเด้อ4กับ5 4 5นะครับ ครับ40 41 42 50 51 52กัน31 30ได้พี่น้องเด้อ เอาคอยเขาเนาะพี่น้องเนาะปังๆ นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ เอาสี่หางเน้นๆนะพี่น้องเด้อเน้นที่8นะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้องเน้นที่8 8กับ9 8 9นะครับ เอากันเบิ้ล8899มันได้พี่น้องเด้อ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ หาบัดนี้พ่อแต้มจะมานับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้คือดิส่วนกันหลายหางเช่นเนาะพี่น้อง งวดนี้0 4คะแนนนะพี่น้องเด้อ1 1คะแนน2 3คะแนน3 3คะแนน4 4คะแนน5 5คะแนน6 1คะแนน7ไม่มีคะแนน8 4คะแนน9 3คะแนนพี่น้อง หาเด่น5เนาะพี่น้องเนาะ หาคะแนนหนึ่งนะพี่น้องเนาะบ่เลื่อนกันหลาย ลองพี่น้อง0 4 8 ครับ0กับ4คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ4 4คะแนน8 4คะแนนนะครับ เอา พอแต้มเน้นใน2ตัวได้พี่น้องเนอะ5กับ8พี่น้องถ้าจะวิ่งนะครับ เตรียมเน้นให้2ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ระหว่าง0 4 5 8 5นะคะ5คะแนนหนึ่งได้พี่น้องเด้อบ่ห่างกันหลายนะครับ เอา เตรียมเน้นให้5กับ8ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วขอให้เขาขอให้ปังๆอีกพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมาน้ำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับสำหรับ กันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม